พัฒนาบ่มีดอกหมู่บ้านนี่บ่มี
ไปโฮมโปรบ้านเรายี่ห้าบาทเนี่ย
ฮะ
ยี่ห้าบาทเนี่ย
พัฒนาบ่มีมัน
ที่ไหน
ที่นั่งจากบ้านเราไปโฮมโปร
มีจันทร์บ่สุกร์
อ่า
เออ นั่งจากรถเนี่ย รถตู้บ้านเราเนี่ยตรงโรงเรียนเนี่ย
มีจันทร์บ่สุกร์เฮ้ย
ไปลงโฮมโปรเนี่ยยี่ห้าบาท
หญิงปานก็ได้
ยี่ห้าบาทเนี่ย
จ้ะ
ลอยงงกูเลย
แต่ก่อนยี่สิบแล้วมาขึ้นเป็นยี่ห้า
เจ้าของเรียนน่ะมันเรียนทุกมื้อแล้วพี่
ก็ไม่แพงอะไร
ไม่แพงหรอกแต่เรานั่งสามหกห้าไปมันก็แค่
พี่น่ะ เรียนทุกมื้อ
เท่าไหร่
สิบห้าบาทไอ้สิบเอ็ดบาทนะ
มันออกทุกมื้อ
เจ็ดบาท
ตา
แต่ว่าเรียนสามมื้อ
อืม สิบเอ็ดบาท
โดนเลี้ยงไปสองสามมื้ออยู่เลย มันไปสามพันกว่า
หวยลาวใช่ไหม
ไม่เล่า มีแต่เมื่อวานเนี่ย ไอ้พันหายี่สิบแล้ว
อืมเห็นไหม
โอ้ย
พันหาสองมือไปแล้ว
คนเล่นกันเออเล่นไม่ใช่เล่นแหม
บ่เคยซื้อเด้อไอ้บาทสองบาทน่ะรุ่นเออบ่เคยซื้อมีแต่
ตัวละบาทสองบาทไม่เคยซื้อเลย พี่หมูพี่หมาห้าสิบร้อยขึ้น
ยี่สิบ เออ
กะว่าคือถูกก็คุ้มอ่ะ ถ้าไม่ถูกก็คือสวัสดีคุณครูค่ะ
เออ สวัสดี
ปานออกกำลังกายดีๆนะเดี๋ยวใหม่เมื่อเช้างอกแงกงอกแงกว่าไม่เอาดีกว่าวะ
อันไหน
นั่นน่ะเครื่องนั่นน่ะน็อตมันรูหลุด
ไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่หลุด
ไม่ไม่เป็นไร
แต่มันไม่นอกตาแต่